อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่ at กันด้วยนะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Counter Side นะ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาอัปเดตนะครับ patch ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่า patch ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนเนี่ยเป็น patch ที่มีการอัปเดตค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ทั้งตัวละคร SSR Awake ตัวใหม่นะครับซอยุนนะครับ SSR ตัวใหม่ Doma นะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน UI ด้วยนะนะครับ พวก interface ที่เราเคยใช้กันนะครับ จะมีการปรับเปลี่ยนให้เป็นไปตามเกาหลีนะครับ แล้วก็จะมีระบบ dorm นะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่ครับ Summer ครับ มาพร้อม skin เซตใหม่ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่า โอ้โห วันพุธนี้ครับ เฝ้ารอกันเลยครับ อัปเดตเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะมีอัปเดตอะไรกันบ้างครับ เนี่ยครับ มาที่ประกาศนะครับ อย่างแรกเนี่ยเขาจะบอกกันว่าวันที่ ยี่สิบสอง ครับ จะปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นเวลา สอง ชั่วโมงครับ เจ็ดโมงเช้าถึง เก้าโมงนะครับ แล้วก็จะแจกของนะ จะให้เป็นเพชรนะครับ ห้าร้อย นะครับ แล้วก็อีเทเนียม ห้าพัน นะฮะ ซึ่งการอัปเดตนี้เนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งไล่อ่านทีละข้อแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันทีละอันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะเป็นหน้าระบบหลักนะครับ ก็คือ interface นั่นแหละ UI นะครับ การอัปเกรดต่างๆนะครับ ก็จะเข้าได้ง่ายขึ้นนะครับ กดที่ตัวละครก็เข้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเกาหลีแล้วก็กดให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ระบบใหม่ครับ หอพักนะครับ ก็จะเป็นเหมือนตัวจิบิจิบิน่ารักนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปให้ดูเหมือนกัน แล้วก็ข้อที่สามครับ เพิ่มหน้ารายละเอียดค่าสถานะของหน่วยรบนะครับ อันนี้ก็มี detail เพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็ข้อที่สี่ครับ ภาพวาดของตัวละครหน่วยเฟนริลครับ สร้างมาใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพวาดที่ตามเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีฮิลเด้นะครับ SR นะ แล้วก็ชิยุนครับ SR นะครับ แล้วก็ยูมินาครับ SR ครับ ต้องบอกว่า art ใหม่สวยมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมก็พาไปเกาหลีเปิดให้ดูเช่นกันนะครับ ข้อที่ห้าครับ มีอีเวนต์นะฮะ Summer นะครับผม มีในร้านค้าด้วย แล้วก็มีภารกิจมาใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่หกครับ skin ครับ นี่ครับ skin เป็นเซต Summer นะครับ ที่ผมได้บอกไปในคลิปไทม์ไลน์นะครับ จะเป็นเซตหนึ่งนะครับ เซตชุดว่ายน้ำในสระนะ จูชิยอง โลซาเรีย รียูมี คารินวองครับ หยานซิง แล้วก็น้องอีดิทครับ แล้วก็น้องลีฟอันเลนนะครับ จะมาเป็นเซตแรกก่อนนะครับ แล้วเซตที่สองเนี่ย น่าจะตามมาในสัปดาห์หน้านะครับ แล้วต่อมาครับเพิ่มตัวละครใหม่ครับโดมะครับ กับเฟเดริกยูมะครับโอ้โหเป็นสองตัวละครที่ถูกลืมไปแล้วนะ นะครับแหมแล้วนี่ครับอันนี้คือไฮไลท์เลยครับเพิ่มการสรรหารับสุดยอดครับซอยุนอเวคครับมาแล้วนะครับซอยุนอเวคนะครับ โอ้โหในที่สุดครับ มาแบบไม่ให้ทันตั้งตัวเลยนะครับซอยุนอเวคก็มีตั๋วดำเท่าไหร่ก็ต้องเปย์ให้นะครับ อ่านะฮะ แล้วก็จะมี rerun ด้วยนะครับรียูมีครับกับจูชิยองนะครับ rerun แล้วก็ยังมีโอเปอเรเตอร์นะครับตัวใหม่ครับอนาตาชานะครับผมเพิ่มความน่าจะเป็นนะอนาตาชานะครับในการสรรหานะก็เป็นหน้าตู้อนาตาชานะครับ จากนั้นก็จะเป็นพวก เช็คอินแล้วนะครับสิบห้าวันนะครับในช่วงเวลาสามสิบวันนะครับอันนี้ก็เช็คอินยาวๆเลยนะ เขาเรียกว่ากิจกรรมเช็คอินเปิดตัวห้องทำงานนะครับอันนี้ก็น่าจะเหมือนเกาหลีนะ ต้องรีบทำนะครับอันนี้ ต้องเก็บเพชรไว้เปย์ตัวดอมด้วยนะครับ อันนี้ของแจกเยอะเหมือนกันนะรู้สึกจะแจก เอ เอส อาร์ ฟรีหนึ่งตัวนะครับถ้าจำไม่ผิดถ้าเหมือนเกาหลีนะ นะครับ แล้วก็เพิ่มแพ็กเกจฉลองเปิดตัวห้องทำงานนะครับก็จะมีพวกอของให้ซื้อขายกันอีกแล้วนะครับในในห้องในดอมนะฮะ นะครับ อันนี้ก็เพิ่มแพ็กเกจการฉลองเปิดตัวซอยุนครับก็เหมือนกับพวกนายูบินยูนาผ่านๆมานะครับ ก็จะเป็นพวกตั๋วดำแล้วก็ ใครที่แบบทรัพยากรไม่พอนะครับก็ซื้อเพื่อที่จะปั้นเลเวลร้อยได้เร็วๆนะครับ ต่อมาครับอันนี้แพ็กเกจ สรรหาพิเศษฤดูร้อนนะครับ อันนี้ก็จะมาในร้านค้าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อันนี้แพ็กเกจสัญญาตลอดชีพครับแพ็กเกจข้อมูลครับแล้วก็แพ็กเกจการฟิวชั่นโหอันนี้รอเลยครับแพ็กเกจการฟิวชั่นเนี่ยมาสักทีนะครับเพิ่มในร้านค้า นะครับแล้วก็มีการปรับปรุงตัวละครบางส่วนครับเอสโรซาครับอเล็ก นานาฮาระชินัสึยูมินาที่ตื่นแล้วนะครับแล้วก็นิวดีทรอยต์อันนี้จะเป็นการ ปรับ skill นะครับ balance skill นะครับประมาณนั้น นะฮะ โอเคนี่ก็จะเป็นคร่าวๆทั้งหมดนะครับเดี๋ยวไปดูทีละอันกันในหน้านี้ก่อนนะหน้าอีเวนต์นะครับ อันนี้เขาก็จะบอกว่า skin ครับ วันหยุดช่วงพักร้อนครับจำหน่ายแล้วนะครับระยะเวลาของ skin ชุดว่ายน้ำนะครับวันที่ยี่สิบสองกันยายนถึงสิบสองตุลาคมนะครับ ก็จะมีจูชิยองนะครับนี่อันนี้ก็คือเอามาขายแล้วเนาะ แล้วก็โรซาเรียครับนี่มาใหม่เลยครับโหอันนี้น่ารักมากครับโรซาเรียครับใครเป็นสาวกโรซาเรียก็อย่าพลาดนะครับรียูมีครับผมนี่มาแล้วนะฮะ รียูมีครับเป็นเหมือน lifeguard นะ นะครับนั่งอยู่ตรง lifeguard เลยนะครับแล้วก็อันนี้คารินวองอันนี้เคยมาขายแล้วนะครับ แล้วก็หยานซิงครับเซ็กซี่มากๆครับหยานซิงนะครับ แล้วก็นี่ครับน้องอีดิทครับน้องเพนกวินครับ แหมเป็นหนึ่ง skin ที่ทุกคนรอคอยครับมาแล้วนะครับผม ส่วนตัวผมก็เตรียมเสียตังค์แน่นอนครับ skin นี้นะครับ ไม่น่ารอด นะครับ แล้วก็คนสุดท้ายครับอีฟอันเลนนะครับ อีฟอันเลนก็น่ารักเลยทีเดียว นะครับอ่ะต่อมาครับ เป็น rerun นะอันนี้นะครับ rerun นะครับก็จะมีรียูมีนะครับแล้วก็จูชิยองนะ แล้วก็จะเป็น โอเปอเรเตอร์นะครับเป็นหน้าตู้นะครับผมวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่หกตุลาคมเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เอามาเข้าใจได้แหละว่าเผื่อใครยังไม่มีสองตัวนี้ครับก็จะขาย skin ด้วยไง <laughs> ก็เลยเอามาด้วยนะครับผม นะแหมการตลาดดีจริงๆนะ ก็ใครไม่มีริวมีก็แนะนำให้หานะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ใช้ได้ยาวๆนะครับส่วนจูชิยองก็ข้ามไปก่อนนะครับเพราะว่าน้องหยางซิงก็เก่งกว่าแล้วนะครับตอนนี้ นะส่วนโอเปอเรเตอร์ก็ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเฉยๆ นะ อ่ะต่อมาครับเป็น เอ เอส อาร์ ตัวใหม่ครับจริงๆก็อยู่ในไอ ตัวสมุดสารบัญนักนานแล้วนะ เฟเดริกโดมะครับกับเฟเดริกยูมะนะครับโดมะเนี่ยจะมาเป็น เอ เอส อาร์ นะครับยูมะ จะมาเป็น เอ เอส อาร์ นะครับก็เข้ามาวันที่ยี่สิบสองกันยายนถึงวันที่หกตุลาคมนะฮะ ใครที่อยากจะเปิดก็แล้วแต่เลยนะครับโดมะก็เป็นตัวที่เก่งนะใช้งานใน พี วี อี ครับได้ดีมากๆครับกล้าบอสกิลเอยอะไรอย่างเงี้ยครับ work มากนะครับแต่ พี วี พี ใช้งานไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะครับ ของผมก็ ข้าม <laughs> เพราะตั๋วไม่พอแล้วนะครับ นะครับผม อ่ะต่อมาครับนี่ครับคือไฮไลท์ของ อัปเดตวันที่ยี่สิบสองกันยายนนี้เลยครับซอยุนอเวคครับพลจู่โจมที่ตื่นแล้วนะครับ เข้ามาวันที่ยี่สิบสองครับถึงวันที่สิบสามตุลาคมนะก็ประมาณสามอาทิตย์นะครับ ก็สรรพคุณเนี่ยผมได้รีวิวไว้หมดแล้วนะครับสำหรับซอยุนครับใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวนะผมทำรีวิวได้โดยละเอียดเลยนะครับของซอยุนอเวคนะครับก็ไปดูได้นะครับ ใน YouTube นะครับแล้วก็ผมก็แยกคลิปเป็น พี วี พี ซอยุนให้ด้วยนะครับก็ แนะนำง่ายๆครับ ต้องมีครับ ใครไม่มีถือว่าพลาดนะครับสำหรับซอยุนจะอยู่ครอง meta ใน เอ ส อี เอส อี เอ นะครับขอโทษไปอีกนานเลยนะฮะ หลายเดือนเลยแหละนะครับ ยาวๆเลยครับต้องเปิดให้ได้นะครับซอยุน Awake นะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปดูเซิร์ฟเวอร์เกาหลีกันสักเล็กน้อยนะครับดังขาดเหลือในเรื่องของ ยู ไอ นะครับ ดอม แล้วก็เรื่องของ ตัว Artwork นะครับของหน่วยเฟนเรียนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูที่เกาหลีกันสักนิดหนึ่งนะ เอาละครับมาที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว Artwork อันใหม่นะครับ อันนี้ตามเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเลยนะ ที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตนะครับ จะเป็น artwork อันใหม่ครับที่ทำมาครับสำหรับหน่วยเฟนเรียนะครับ ก็นี่ครับสามตัวละครเลยนะครับ มีจูชิยุนนะครับ ยูมินานะครับ แล้วก็ฮิวเด้นะครับ artwork อันใหม่น่ารักมากๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ สวยมากๆจริงอ่ะเดี๋ยวไปดูการเจาะลึกกันสักนิดนึงนะครับ นี่ครับ artwork ฮิวเด้นะครับ เนี่ยทำหน้ามาใหม่สวยมากเลยนะ ดูแบบโอ้โหเด็กลงไปอีกนะครับ น่ารักจริง นะครับ ให้ดูชุดนี่ นี่ครับ น่ารักไหม สวยมากเลยนะครับ นี่ครับ น่ารักมากนะครับ แล้วก็ ยูมินา นี่ครับยูมินาครับ artwork ครับ น่ารักมากเลยนะ นี่ครับ สวยมากจริงๆนะครับ แล้วก็ถัดไปครับเป็น นี่ครับจูชิยุน นี่ครับ สวยมากเลยครับจูชิยุนอย่างเท่เลยนะฮะ artwork ใหม่นะครับ ดูดีเลยทีเดียวนะ นะครับ ต่อมาเดี๋ยวไปดูระบบ ตัว ยู ไอ กันสักนิดนึงนะครับ ตัว ยู ไอ อันใหม่นะครับ นี่ครับ หน้านี้เลยนะ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะอัปเกรด ตัวละครหรือว่าจะใส่ของหรือทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องกดออกไปข้างนอกใช่ไหม อันนี้คือเราอยู่ในหน้าตัวละครนี้นะครับ เราสามารถทำได้เกือบทุกอย่างเลยนะฮะ นี่ จะอัพเลเวลเหรอ นี่ครับ กดตรงนี้ได้เลยครับ อัพเลเวลได้เลยนะครับ แล้วก็ เราจะอัปเกรด ดาวเหรอ ของตัวละครเหรอครับ ครับ cap limit เหรอ นี่ครับ ตรงนี้เลยครับ ตรงเนี้ยกดปุ๊บก็อัพได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะอัพ skill ครับ นี่ครับ กดตรงนี้ได้เลยเช่นกันครับ คือครบเลยครับ ครบจบเลยตรงนี้นะครับ สามอัน นะครับ แล้วก็อันนี้สวมใส่อาวุธครับ ติดตั้งอุปกรณ์ได้เลยครับ ตรงนี้จบเลย นะครับ แล้วระบบใหม่เนี่ย ของถ้าตามเกาหลีทั้งหมดนะ จะไม่มีปลูกถ่ายแล้วนะครับ ปลูกถ่ายจะไม่มีแล้วนะฮะ ก็คือมาปุ๊บก็เกรดเต็มเลยนะสำหรับ status นะครับ ฉะนั้นเราไม่ต้องมาเอาตัวละคร พวกตัว normal หรือ R เนี่ยมานั่ง ทำปลูกถ่ายแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวหน้า interface เนี่ย ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ เนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ interface นะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะ เนี่ยก็จะมีร้านค้าอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสรรหานะ เปิดตัวละคร อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบเนี่ยโดยรวมนะครับ พวกอีเวนต์ต่างๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ย หน้า ยู ไอ ใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถามว่าดีไหมโอเคเลยนะครับ ใช้งานง่ายครับ แรกๆจะไม่คุ้นนิดนึงครับ ก็ต้องปรับไปนิดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็คุ้นเองนะครับ เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวไปดูระบบ หอพักนิดนึงนะครับ ตัวหอพักเนี่ยเราจะเข้าไปตรงนี้นะ เนี่ยเข้ามานะครับ ตัว interface ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมลืมแจ้งนิดนึง นะครับ เรื่องของการอัปเกรดยานหรืออะไรพวกนี้หรือการ craft เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับเนี่ยอันนี้อันนี้คือการ craft นะครับ craft ของอยู่ตรงนี้ละ นะครับ ก็จะเป็นแท่งแคปซูลเงี้ยครับ ดูให้มันดูมีอะไรมากขึ้นอ่ะประมาณนั้นอ่ะ นะครับ แล้วก็ ยานก็จะอยู่ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้นะครับ นี่อันนี้อัปเกรดยาน craft ยานเอยอะไรอย่างงี้อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ครบเลย เนี่ย อันนี้ก็ดูยาน อันนี้ craft ยานนะครับ ตรงนี้หมดเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
저기 없이 네, 알겠습니다. 교수님.
อันนี้เดิมมันจะเป็นเรื่องอัปเกรดตัวละครเนี่ย เนี่ยครับ อันนี้ก็กดตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะกดหน้าเมื่อกี้ก็ได้เหมือนกันครับ ก็ ทำได้เช่นกันนะครับ เผื่อใครแบบยังคุ้นชินอันเดิมอยู่เนาะ นะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ไปดูระบบหอพักแล้วนะครับ หอพักเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ กดตรงเนี้ยเบอร์สองนี้นะครับ กดปุ๊บมันก็จะเป็นเหมือนห้องห้องนะ แบบมีห้องเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็เราจะต้องไปแต่งบ้านนะนะครับ เนี่ยกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับก็จะเป็น จะเป็นจริงๆจะเป็นห้องเปล่าๆนะครับ เป็นห้องเปล่าๆนะครับ แล้วเราก็ต้องเอาเฟอร์นิเจอร์นะมาวางนะครับ แล้วก็ตัวละครมาวางด้วยนะ ตัวละครก็จะมีเกรดนะครับ ความเขาเรียกจงรักภักดีนะครับ ซึ่งในอีเวนต์ น้องไอ้สิบห้าวันเนี่ยน่าจะต้องใช้นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็รอดูอีกทีละกัน นะถ้าเหมือนเกาหลีเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งไอ้ของพวกนี้เนี่ยจะต้องซื้อนะ ใช้เพชรซื้อนะครับ ใช้เพชรซื้อนะ เนี่ยจะมีร้านค้าอยู่ เนี่ยครับ ต้องซื้อนะ เนี่ย ต้องซื้อเอา ซื้อแล้วมาตกแต่งนะครับ ตกแต่งมีหลายแบบมากเลยนะครับ มีแบบ ธีมแบบทะเล ธีมออฟฟิศนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ เพียบเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะ ว่าอยากจะแต่งห้องเป็นแบบไหนนะครับ เนี่ยมีเยอะแยะมากเลย แล้วก็พวกนี้เวลาเก็บของครบเนี่ย เอ่อก็จะมีเนี่ยครับ กดตรงเนี้ยขวาล่างนะครับ ก็จะได้เป็น จริงๆจะเป็นแฟ้มสีเขียวนะ นะครับ อันนี้ผม เหมือนยังเก็บไม่ครบนะครับ เป็นแฟ้มสีเขียว แล้วก็ ห้องเราสามารถเลือกได้เยอะมากเลยนะครับ เราจะติดทำเป็นธีมไหนนะครับ แล้ว ไอตัว ค่าพวกนี้ค่าภักดีตรงนี้ครับมันจะขึ้นเองนะครับเราต้องทำห้องสวยๆเข้าไว้ครับแล้วเดี๋ยว ตัวค่าตรงนี้เกรดตรงนี้มันจะเต็มเองนะครับ เนี่ยอย่างผมก็มีสองธีมนะเนี่ยมี ห้องชายทะเลครับแล้วก็ห้องออฟฟิศนะประมาณนี้ นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการเนี่ยเอาพวกเฟอร์นิเจอร์มา แต่งห้องอะไรประมาณนี้ นะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นระบบเขาเรียกว่าหอพักนะครับที่จะเข้ามาวันที่ยี่สิบสองนะ ก็ บอกเลยว่าใครเพชรน้อยเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงๆแต่งห้องสักสองห้องก็น่าจะพอแล้วแหละแต่ก็ใช้เพชรพอสมควรนะประมาณน่าจะ สองสาม พันได้ครับที่ต้องมี นะฮะ เอาละครับเป็นไงบ้างครับผมสำหรับตัว Artwork ครับแล้วก็ระบบ ยู ไอ กับ Dorm นะก็คร่าวๆนะก็น่าจะ ทำให้เพื่อนๆพอเข้าใจในภาพรวมนะครับในอัปเดตวันที่ยี่สิบสองนะเดี๋ยวทีนี้มีอันนึงครับ ที่ยังไม่ได้พูดก็คือเรื่องของอีเวนต์นะ จะมีอีเวนต์ตัว Summer นะครับผม นี่เนี่ยครับอีเวนต์ Summer นะก็เป็นตัว ตัวกิจกรรมนะครับที่จะมาให้ทำกันนะครับใน ธีมของ Summer นะครับวันที่ยี่สิบสองกันยายนครับถึงวันที่สิบสามตุลาคมนะครับ ก็จะเป็น ตัวอีเวนต์ Summer นะบอกเลยว่าเนื้อเรื่อง สนุกแน่ๆนะครับผมสนุกมากเลยนะเดี๋ยวเราอ่านเนื้อเรื่องสักนิดนึงนะครับ ก็ มีคนเขาพูดว่าเอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ยนั่นมันมนุษย์ผู้หญิงเต็มเลยฉันจะจัดการผู้หญิงผมดำนั่นเอง <laughs> ใครนะไม่รู้ว่าคือใครครับผมดำมีหลายคนนะไม่มีทางนั่นของฉันผู้หญิงผมดำนั่นหลีกไปนะนั่นของฉันต่างหากโอ้โหบอกแล้วครับเนื้อเรื่องนะเกลียนน่าดูนะ เอ้ยทำไมมันสู้กันเองล่ะเอิมฉันจะคิดอาทิไปเองนะแต่เหมือนพวกมันกำลังมองที่ฉัน เฮ้ยทำอะไรน่ะทำไมแต่งตัวโป๊แบบนั้นโอ้ยดูสิ ดูครับเนื้อเรื่องน่าเกเรน่าดูนะ ที่ที่ฉันมาน่ะทั้งแม่น้ำทั้งทะเลก็อันตรายจนว่ายน้ำไม่ได้ทั้งนั้น เพราะพวกวัตถุคอรัปเลยนะ ฉันอาจไม่มีโอกาสมาที่แบบนี้อีกแล้วก็เลยอยากสนุกตอนที่สนุกได้ยังไงล่ะ นะครับแหม ก็บอกเลยครับเกเรแน่นอนครับ อีเวนต์ Summer เนี่ยนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าบอสสามารถท้าทายด่านนี้ได้ในแบบปฏิบัติการนะครับเมื่อทำสำเร็จได้ของรางวัลนะ เป็นห่วงยางเป็ดว่ายน้ำนะครับก็จะเป็นเหมือนยานเป็ดนะนะครับ ก็มีห่วงยางโลมาว่ายน้ำด้วยท่อฟลามิงโก้ว่ายน้ำไอ้นี่ไอ้นี่พวกนี้เอาไว้แลกของนะครับ เอาไว้แลกของ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีเวนต์บทที่สองด้วยนะครับจะเข้ามาน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าครับพร้อมกับ เซตตัว ชุดว่ายน้ำอีกเซตหนึ่งนะครับบอกเลยว่าเซ็กซี่นะครับนำมาโดยน้องเอเดลครับน้องปลาหมึก นะครับ โอเค เอาล่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วครับ กับการอัปเดต patch ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงครับ เพราะว่า รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็หลักๆเลยที่ห้ามพลาดนะครับ ตัว SSR Awake นะครับ ซอยุน Awake นะ พลาดไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าจะครอง meta ไปอีกนานเลย แล้วก็ใช้งานได้ทั้ง พี วี อี และ PVP นะครับ ตัวรีวิวผมรีวิวให้โดยละเอียดแล้วเรียบร้อย สามารถไปดูได้นะครับ ทาง YouTube เดี๋ยวผมก็จะทิ้ง ลิงก์เอาไว้นะครับ ในท้ายคลิปนะ จะแปะไว้ให้นะครับ แล้วก็เรื่องระบบ ยู ไอ ดอม นะครับ ก็จะเข้ามาด้วยนะ แล้วก็ Event Summer นะครับ ใครที่จะเตรียมเปย์ skin นะครับ ของสาวๆนะครับ ของแต่ละคนก็ เตรียมเหรียญเขียวไว้ให้ดีๆแล้วกันนะครับ ราคาแพงอยู่ สองพันแปดสิบ นะ เหรียญเขียว ส่วนใหญ่จะเป็น skin ทองทั้งนั้น นะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชื่นชอบครับ ฝากรบกวนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้ว คอมเมนต์กันมาสักนิดนึงนะครับว่าอัปเดต ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับ ตัว skin ชุดว่ายน้ำครับ โดนตัวละครตัวไหนกันบ้างนะครับ แล้วก็ ซอยุนอเวคครับ เหลือตั๋วดำกันเท่าไหร่นะครับ คอมเมนต์กันสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ